โดยทักษะในการโยนนะครับจะมีวิธีการจับอยู่สองวิธีนะครับในการจับแบบแยกนิ้วนะครับผมก็จะมีลักษณะนี่ที่เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยอยู่เหนือจานนะครับนิ้วชี้เนี่ยอยู่ตรงขอบจานนะครับผมและมือที่เหลือเนี่ยอยู่ใต้จานนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายรังสิมันต์ พิมพ์โคตรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬาชั้นปีที่สามและเป็นนักกีฬาจานร่อนทีมชาติไทยครับ
ครับผมโจลิศเพชรหลอมนะครับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพสาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับชั้นปีที่สามและเป็นนักกีฬาจานร่อนทีมชาติไทยครับผมโดยวันนี้เราทั้งสองคนนะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับกีฬาจานร่อนนะครับกีฬาทางเลือกใหม่นะครับ
และเป็นกีฬาที่ส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นการโยนรับปัดจาน
โดยวันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะมาสอนเทคนิคการโยนและการรับจานร่อนเนี่ยครับยังไงนะครับให้เหมือนกับเราเนี่ยเป็นนักกีฬาจานร่อนมืออาชีพกันเลยนะครับเดี๋ยวเป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับโดยทักษะในการโยนจานร่อนนะครับโดยจะมีสองวิธีนะครับหรือสองแบบนั่นเองวิธีที่แรกเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะก็คือวิธีการโยนแบ็คแฮนด์นะครับก็คือโยนด้านหลังมือนะครับโดยทักษะในการโยนครับจะมีวิธีการจับอยู่สองวิธีนะครับในการจับแบบแยกนิ้วนะครับผมก็จะมีลักษณะนี่ที่เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยอยู่เหนือจานนะครับนิ้วชี้เนี่ยอยู่ตรงขอบจานนะครับผมและมือที่เหลือเนี่ยอยู่ใต้จานนะครับ แล้ววิธีที่สองนะครับก็คือการจับแบบ power grip หรือว่าแบบกำมือนั่นเองนะครับก็คือวิธีการกำมือก็คือ แบมือมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้มือทั้งสี่ สี่ สี่มือครับยกเว้นนิ้วโป้งเนี่ยไว้ใต้จานอย่างนี้นะครับผม นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโดยในการเคลื่อนไหวในการโยนแบ็คแฮนด์นะครับผมก็จะแบ่งเป็นสาม step นะครับ step แรกเนี่ยให้เราถือจานประมาณนี้นะครับแล้วก็ผ่อนคลาย step ที่สองก็คือการเปลี่ยนเท้ามันลักษณะนี้ครับผมแล้วก็ให้ด้านเนี่ยหันหน้าไปทางนี้นะครับด้านหลังแล้วก็ทำการโยนจานอย่างนี้นะครับก็จะเป็นนับ step ที่หนึ่งอย่างนี้นะครับ step ที่สองนะครับผมแล้วก็ step ที่สามในการโยนอย่างนี้นะครับผมโอเคครับต่อไปเป็นทักษะการโยนจานร่อนในรูปแบบของ forehand นะครับผมในการโยนของ forehand นะครับผม จะมีลักษณะการจับสองวิธีเหมือนกันนะครับเหมือนกับ backhand โดยวิธีการจับวิธีแรกก็คือวิธีการจับแบบแยกนิ้วนะครับผมลักษณะเนี้ยให้เราเนี่ยทำเหมือนปืนอย่างนี้นะครับแล้วก็แยกนิ้วออกอย่างนี้ครับนิ้วกลางกับนิ้วโป้งเป็นลักษณะนี้นะครับเอ้ยนิ้วกลางกับนิ้วชี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับโดยเอามือวางไว้ตรงขอบจานอย่างนี้นะครับใช้นิ้วกลางเนี่ยเป็นตัวดันจานอย่างนี้นะครับดันไปอย่างนี้นะครับผม โดยลักษณะในการโยนก็เหมือนกันเลยนะครับในการเคลื่อนไหวก็คือการโยนก็คือ step แรกถืออย่างนี้นะครับปุ๊บ step ที่หนึ่งแล้วก็เอาขาออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ step ที่สามก็โยนอย่างนี้ครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมและวิธีการจับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการจับแบบ power grip นะครับผม power grip เนี่ยก็จะเป็นการจับแบบกำมือนะครับแล้วเป็นปืนอย่างนี้แล้วว่าสองมือเนี่ยเกี่ยวไปตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็วิธีการเดียวกันนะครับก็คือ step ที่หนึ่งถือจานปกติ step ที่สองคือจับจานแล้วก็เหวี่ยงจานออกไปนะครับโดยเทคนิคในการโยนจานให้ตรงกับเพื่อนของเรานะครับก็จะเป็นลักษณะของคือเราเนี่ยต้องโยนจานให้เป็นขนานกับแนวนอนนะครับ อย่างนี้นะครับผมเพราะถ้าเราโยนจานเอียงหรือว่าโยนจาน ตั้งเกินไปเนี่ยก็จะทำให้จานเนี่ยตกหรือว่าโค้งไม่ตรงทิศทางที่เราเลือกนะครับ ถ้าเราสามารถโยนจานได้ตรง อย่างนี้นะครับ มือของเราเนี่ย เป็นระนาบแนวนอนไปเนี่ยก็สามารถให้ทิศทางของจานเนี่ยพุ่งตรงไปให้เพื่อนได้มากขึ้นนะครับผม
ครับวิธีรับจานก็มีสองวิธีนะครับคือหนึ่งรับแบบแพนเค้กครับหรือแบบรับแบบประกบครับ มือก็อยู่กึ่งกลางของจานนะครับ นี่ครับ วิธีสองครับรับแบบขอบจานมือก็อยู่ขอบจานเลยนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับเวลาจานมาสูงๆก็รับแบบขอบจานนะครับมือก็อยู่ด้านบน ถ้าลูกมาระดับอกก็รับแบบประกบหรือแพนเค้กนะครับมือก็อยู่กึ่งกลางเหมือนครับ แล้วก็ลูกมาต่ำก็ รับแบบขอบจานบางครั้งนะครับแต่ว่าแค่เอามือหายหายขึ้นครับ แล้วก็เวลาสมมติว่าถ้าเรากลัวว่าจะจะรับไม่ได้เราก็ป้องกันโดยวิธีการปัดจานมาเราก็ปัดทิ้งครับ ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับจบไปแล้วนะครับกับเทคนิคและการโยนจานร่อนนะครับในทักษะต่างๆขั้นพื้นฐานทั้งเป็น forehand backhand นะครับและวิธีการรับต่างๆนะครับ โดยก็สามารถติดตามพวกเราได้ในรายการทีมชาติได้นะครับ รวมถึงในรายการของมหาวิทยาลัยได้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับ ติดตาม เอ็น บี ยู Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วเจอกับพวกเราในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ See you again สวัสดีครับ